เดี๋ยวพอมันถึงช่วงเย็นเว้ยมันจะเริ่มดีใจละ
ปอน รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
โอ้โห
เหนื่อยจัด
เดะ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 
สุดยอดเหนื่อยจัด
วันนี้มาสาด
เดะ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 ครับโปรดสังเกตโปรดสังเกตเสื้อ
ปากดี
ถ้า พรุ่งนี้มันไม่กลับก็ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเครียด
ไอ้ที่พูดไว้เมื่อกี้นี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ดูเสื้อดูเสื้อถ่ายเสื้อถ่ายเสื้อ
โอ้
ลูกซาจะอยู่สัก2 เดือน
โอ้ยปากดี
เดี๋ยวมึงเขาให้เจอข้าศึกจริงๆวิ่งแม่งเลย
ใคร ใครบ้างดิ
นี่โห
2 เดือนครับ2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนนี่คือไม่อยู่ใช่ไหม
2 เดือนนี้ไม่อยู่แล้ว
อยาก
ไปแล้วพรุ่งนี้จะไปแล้ว
ฝากอะไรให้น้อยปะ
นะครับ
ฮะ
อยากให้มันมาลองดูแล้วกัน
ไอ้
ลองเลยวะเออลองเลยวะ
ลองเลย
ลองความแข็งแกร่ง
ไอ้น้องไม่อยู่สบาย
เออเอาฝุ่นไปให้น้อยเก็บให้น้อยเออแล้วปีหน้ายืมเสื้อใครวะที
ตอนแรกก็สบาย
เป็นไงบ้าง คันเขาเรียกอะไรนะคันเล่าโลดหนามเห็นไหมเนี่ย
โดนหนามลม
สภาพเถือกเกือบปลาหมอ
เห็นปะวะ
เถือกเขาเรียกเถือกปลาหมอ
รอคือว่าฝุ่นตลบตายเต็มป่า
อีเขียวนี่กรุบกรับกรุบกรับ
เข้าเสื้อด้วย
ว่าแดกฝุ่นแทนเลได้ครับประมาณนี้ครับ
มองไม่เห็นเลยวะมัน
ย้อนแสงไงสัตว์จะเห็นไง
สภาพคือเอาเสื้อชั้นใน มันไปข้าวตัว
เฮ้ยมือกล้องทีมต้องถืออย่างนี้ดิเออ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ถ่ายนี่นี่โน่นักรบนักรบ
เอ้ย
รบหรือคนป่า
อุ
กูมาก็ทีมรบ
มาอ่านดิอุมาอ่านดิ
อุบะอุอะอุบะอุอะ
เฮ้ยปืนถือปืนอย่างนี้ด้วย อันนี้
เอาอย่างนี้เลย
อ๋อน่า
คือตะบัดตีนี่นายปอล้มตึง
เขาเบื่อ แล้วในข่าวที่มีคำว่ารอดอเขียน ยังหาไม่เจอ
โอบะเอือโอบะเอือ
ไอ้เฟซมึงทำอะไรกับรองเท้ากูดูดิ
โอ้โห
มึงเหยียบมันโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
วิ่งเว้ยวิ่งวิ่งเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเว้ยวิ่งเว้ย
เฮ้ยมือถือขึ้นไหม
เราอยู่
เออ ไม่
จะถ่ายเลย
โอ้ย
โอ้โห
ถ่ายไว้ถ่ายไว้สภาพวันนี้ เอาก่อน